เนี่ยเผาขาก่อน ขาหมูเผาของแท้ ขัดล้างให้เรียบร้อย
900
ตัดเรียบร้อย แล้วก็เอาไปทอดทีนี้ ทอดก่อนค่อยตุ๋น นี่เราก็ต้มตุ๋นแล้วตั้งต้มทั้งตุ๋นเนี่ย ใช้ระยะเวลาก็ 3 ชั่วโมงน่าจะได้ นี่2 ชั่วโมงผ่านมา ใกล้แล้ว ใกล้จะ3 ชั่วโมงแล้ว รูปร่างหน้าตา ใช้ได้ ลองขาหมูตุ๋นดู3 ชั่วโมงว่าจะเป็นยังไงโอน่าจะเปื่อย ตักให้เด็กดูเอาชิมดูสิกินดูสิ เอาลูกกินดูสิเป็นยังไง เอารสชาติเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง
อร่อย
ฮะ
อร่อย
ขาหมูตุ๋น3 ชั่วโมงลองสิ น้ำหน่อยๆ น้ำหน่อยๆลองดู กระเทียมด้วย ละลายในปาก น้ำเข้มข้นมาก